สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เล็กจะมาแชร์วิธีการทำให้ดอกไม้กุหลาบนะคะ ดอกที่เป็นไม้ดอกเนี่ยออกดอกให้เราตลอดนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นกุหลาบขาวเนาะก่อนหน้านี้ก็คือดกมาก ครั้งนี้ออกครั้งที่ 3 หลังจากที่เล็กถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกุหลาบสีชมพูแบบนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยค่ะ แต่ทีนี้ตรงนี้คือเริ่มที่จะโรยแล้ว และเล็กจะมาบอกวิธีการที่จะทำให้ออกดอกตลอดนะ แล้วตรงกลางนี้ก็เป็นมะลินะคะ ที่เล็กแชร์ไปว่าใครอยากให้ออกดอกนั้นก็คือใส่พวกน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ เศษอาหาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เร่งเลยก็คือเป็นปุ๋ยมูลไก่นะคะ ใส่เนี่ยมันออกไปแล้วนะคะ เนี่ย ต้นข้างในยิ่งดกค่ะมะลินะคะ เนี่ย เนาะเดี๋ยววันนี้จะมาบอกแล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ ไม้ดอกทุกชนิด อันนี้ก็คือเป็นแก้วนะคะ แก้วพวงดวงใจ เล็กสั่งมาจากเพจพี่นานะคะ สุวรรณาอินทาเนาะเดี๋ยวเล็กจะขึ้นให้ดูนะคะ เฟซพี่เขาติดต่อได้เลยนะ ต้นไม้พวงคามออสเตรเลียนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เล็กก็จะลงคลิปนะ หรือจะลงก่อนคลิปนี้นะคะ ก็สั่งจากเพจพี่นานะคะ แพ็คดีแล้วก็ต้นไม้สวยแข็งแรงนะคะ ที่สั่งมาทั้งหมดอะคือรอดหมดเลยนะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะกับของพี่เขาแต่ว่าก็คือเล็กอยากแนะนำสำหรับช่วงโควิดนะคะ ใครที่ไม่อยากไปไหนก็สามารถสั่งได้นะคะท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันนะคะ อันนี้ต้นแก้วก็คือเวลาบานออกมาเนี่ยคือจะสวยมากดูด้านในค่ะ ถ่ายให้ดูก่อนบาน เนี่ย ดอกแน่นมาก ปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ยน้ำหมักนะคะ แล้วก็เก็บน้ำซาวข้าวน้ำแช่ข้าว แล้วก็ใส่เศษอาหารลงไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเปลือกผลไม้นะ แล้วก็ส้มตำอะไรก็ได้เหลือนะคะ เล็กเอามาเทใส่เลยคือดอกดกมาก แล้วก็ออกบ่อยมากนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ออกแล้วนะ และวันนี้จะมาพาทำวิธีการที่ทำให้ดอกไม้ออกตลอดนะคะไม่ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเล็กต้องเก็บกุหลาบเนี่ย คือมีพี่เขาแนะนำให้ทำสเปรย์กุหลาบได้ด้วยนะคะ สเปรย์น้ำแร่กุหลาบนะแต่ว่าเล็กยังไม่ทำเพราะว่าเล็กจะเก็บกุหลาบที่มันแบบว่า คือบานใหม่ๆนะคะ มันถึงจะสวยแล้วก็เราสามารถเก็บกุหลาบเนี่ยไปทำน้ำหมักได้นะคะท่านผู้ชมก็คือเวลาที่ มันจะมีน้ำฝาถังนะ ถ้าใครที่ทำสบู่หรือทำโลชั่นไม่เป็นนะคะ เอาน้ำฝาถังนั้นนะมาทาหน้าทาผิวทาแขนนะคะ คือมันจะได้วิตามินเยอะมากนะท่านผู้ชมแล้วก็ช่วยบำรุงผิวนะคะ แต่วันนี้เล็กจะตัดออกเลยนะ วิธีการก็คือให้เราตัดแต่งนะคะ นอกเหนือจากที่เรา บำรุงที่โคนต้น ออกตลอดค่ะ ขอตัดนะคะ จะมาตัดแต่งด้วย เนี่ยค่ะ เป็นคนที่ชอบดอกไม้มากนะคะ แล้วก็จริงๆกิ่งเนี่ย กิ่งนี้นะคะ เอาไปชำได้นะ เดี๋ยวตัดแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งตัดยิ่งงามยิ่งสวยแตกยอดใหม่จริงๆ ต้นนี้นะคะ มันจะสูงสวยมากๆเลยเล็กนี่แหละตัดเนาะ ตัดออกนะคะ มันจะยิ่งงาม พอแตกยอดออกเนี่ย ออกดอกแน่นอน ดอกสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม น่ารักมาก ดกด้วยนะคะ พันดอกดกเลยแหละ ตัดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ทิ้งๆเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็มะลิก็เช่นกัน เนี่ย เห็นไหมก่อนหน้านี้คือเล็กตัดไปแล้วเนี่ยแตกยอดใหม่ พอมียอดใหม่นะคะ เราใส่ปุ๋ยบำรุงดีๆนะ มันออกดอกแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเรารดน้ำเฉยๆน่ะ ไม่มีทางนะคะ ใบมันก็จะออกมางั้นอะแต่มันไม่ออกดอกเนาะ แบบนั้นเลย เนี่ยค่ะ แล้วก็แก้วก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราอยากให้ต้นสูงก็คือเล็กจะปล่อยให้ต้นสูงปลูกไว้บูชาด้วยนะคะ เวลาบานนี่สวยมาก แต่ว่าค่อนข้างที่จะร่วงเร็ว แต่เวลาบานคือสวยหอมมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นถ้าบานเริ่มที่จะโรยนะ เราก็ตัด เพราะว่าเล็กจะแต่งให้แบบ เล็กจะปล่อยให้สูงๆ เราก็ตัดนะคะ ตัดออกไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนด้วยแหละว่าชอบสูงหรือไม่สูงต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรว่าบำรุงด้วยอะไรบ้างก็พิมพ์ถามใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปนี้เลย คืองามมาก ไม้ดอกนะคะ อัญชันก็ดกมากค่ะ ใช้น้ำหมักนะคะ น้ำหมักผสมเข้าไปด้วย ดอกไม้ต่างๆ คือออกดอกพรึบเลยค่ะ แล้วก็พวกแคแดงนี่ก็เก็บกินแทบไม่ทันเลยนะคะ มันเลยเข้าไปฝั่งในบ้านนะเยอะมากเลย ดอกอ่อนๆนะคะ อันนี้คือวิธีการนะ มาทำให้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะอ้าวดูตัวอย่างเลยนี่คือตัดนะคะ นี่พร้อมที่จะออกดอกให้เราชื่นชมอีกแล้วเนาะ นี่ก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ ออกยอดใหม่ปุ๊บ ตัดเนี่ย ยังสวยๆอยู่เลย ให้เป็นปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวมันออกยอดก็ออกดอกอีกเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกว่าทำยังไงให้ดอกไม้เนี่ยออกดอกเยอะแล้วก็ให้เราชื่นชมได้ตลอดนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะ สวัสดีค่ะ